มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้งสำหรับเรื่องราวของโตโน่ภาคิน และณิชาณัฐณิชา โดยเฉพาะวันก่อนที่มีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่ มีการพูดคุยกันได้ลงตัวแล้ว และอาจจะกลับมา return กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งกระแสนี้ยิ่งถูกจับตามองขึ้นมากอีกครั้งหนึ่งหลังจากณิชา ให้สัมภาษณ์สื่อในงานอีเวนต์หนึ่ง และโพสต์ข้อความทำนองว่า แปลเป็นไทยประมาณว่าผู้คนสามารถพูดอะไรเกี่ยวกับคุณได้ แต่มีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้ความจริง ล่าสุดณิชาออกงานอีเวนต์อีกงานนะคะ พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นนี้ว่า โพสต์ดังกล่าวเพียงแค่ไปเห็น quote ที่โดนใจ จึงนำมาแชร์เพื่อเตือนตัวเองเท่านั้น ส่วนที่หลายคนมองว่าที่ผ่านมาตัวเธอไม่ชัดเจน ก็อยากจะถามว่าที่ผ่านมายังไม่ชัดอีกเหรอคะ ณิชายืนยันว่าได้พูดไปแล้วว่า move on แล้ว และตอนนี้ก็อยู่คนเดียวและแฮปปี้ดี ถ้าพูดอีกครั้งก็จะพูดเหมือนเดิม ส่วนใครจะไปคิดอะไรก็ตนห้ามไม่ได้ ถามว่าที่ผ่านมาฮิวใจตัวเองอย่างไร ณิชาโชคดีที่มีคนรอบข้างเพื่อนๆ และก็ครอบครัวที่เข้มแข็ง และคอยอยู่ข้างๆเสมอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ